สวัสดีครับ รายการร้ายสาระนะฮะมาอีกแล้วนะครับผม มามีเรื่องโมโม <laughs> มาโมให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะฮะ ก็มีสมเด็จนางพญามาให้ ได้ชมกันนะครับ อันนี้นะฮะ เป็นพระนางพญานะฮะ พระนางพญาเพชรน้ำหนึ่งหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะ หลวงปู่หมุน นั่นแหละฮะด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็มียันล้อมไว้นะครับ ก็ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระนางพญาพญากาลเวก พระนางพญา พญากาลเวก เพราะว่าใช้มนต์กาลเวกในการ เสกนะฮะเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ ก็อันนี้นะฮะไม่ใช่ของหลวงปู่หมุนเสกนะฮะอันนี้ก็คือเป็นศิษย์ของหลวงปู่หมุนนั่นก็คือหลวงปู่สมร หลวงปู่สมร ที่บุรีรัมย์นั่นแหละฮะนะฮะจำชื่อวัดไม่ได้ <laughs> จำชื่ออะไรนะ อะไรนะนามพระนามย้อนหลังก็ไม่ได้ <laughs> หลวงปู่สมรอะไรอะไรพระโลอะไรนี่แหละจำ ประมาณนั้นนะฮะซึ่งหลวงปู่สมรเนี่ยนะฮะ หลวงปู่สมรก็เป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่หมุนนะครับเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่หมุนแล้วก็ได้รับการถ่ายทอด มนต์พญากาลเวกเนี่ยนะฮะจากหลวงปู่หมุนโดยตรงนะฮะแต่ว่านะฮะต้อง รับปากว่านะฮะ รับปากสัจวาจานะฮะ ว่าจะต้องใช้มนต์ พญากาลเวกเนี่ยนะฮะต้องใช้เวลา นะฮะ ก็เรียกนะ ระยะเวลาอายุ80 ปีนะฮะถึงจะต้องถึงจะให้ใช้มนต์กาลเวกนี่คือ รับปากหลวงหมุนพ่อหลวงปู่หมุนสั่งไว้ว่าให้หลวงปู่สมรเนี่ยอายุครบ80 ปีซะก่อนถึงจะให้ใช้มนต์พญากาลเวก ประมาณนั้น นะครับ ก็พออายุ ได้ พอหลวงปู่สมรอายุได้80 ปีนะฮะหลวงปู่สมรก็ได้ทดสอบ วิชานะฮะโดย การทำตะกรุดพญากาลเวกขึ้น แล้วก็ เรียกนะลองทดสอบนะฮะลองบารมี นะฮะของวิชาโดยการตัดสายรุ้งนะฮะ ก็เป็นอันว่าตัดสายรุ้งขาดอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ต่อมาเมื่ออายุ83 ปีนะฮะเมื่อหลวงพ่อสมรอายุ83 ปี ท่านก็ ทำการนะฮะจัดสร้าง เป็น นี่แหละรุ่นนี้แหละฮะพระนางพญานะฮะ พระนางพญา เพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งก็คือว่าเป็นการ เทิดทูนบูชาอาจารย์หรือหลวงปู่หมุนนั่นเองนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าพระนางพญาเพชรน้ำหนึ่งหรือที่เรียกกันว่าพระนางพญาพญากาลเวกนะฮะเพราะว่าเสกด้วยมนต์กาลเวกนะฮะ แล้วก็ ท่านก็บอกว่าจะเสก นะฮะเสก รุ่นนี้รุ่นเดียวครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายของท่านของหลวงปู่สมรนะฮะ ก็ จัดขึ้นนะฮะทั้งมวลสารทำตามตำราทุกอย่าง นะฮะทั้งมวลสารทั้งวิธีการนะฮะทำทุกอย่างนะฮะแม้กระทั่งการวัดขนาดองค์พระว่ากันซะอย่างนั้นนะฮะไปจนถึงวิธี รวบรวมมวลสารต่างๆที่สำคัญนะครับก็ถือว่า เป็นพระที่ เสกครั้งเดียว มนต์อะไรนะมนต์พญากาลเวกเสกครั้งเดียว แล้วก็ทำครั้งเดียวนะฮะ ก็ อะไรนะ ก็เลยตั้งชื่อว่า พระนางพญาเพชรน้ำหนึ่ง ที่เราเรียกกันว่า พระนางพญาพญากาลเวก ส่วน พุทธคุณนั้นนะฮะพุทธคุณก็อย่างว่าแหละฮะนกพญากาลเวกนะฮะก็คือว่าเสียงร้องก้องกังวานเสียงเลาะไพเราะก้องกังวานนะสถานไปถึง สามภพนะฮะ <laughs> เทวดามนุษย์บาดาลนะฮะ อะไรประมาณนั้นเทพฟังเทพก็ สะกดเทพ มารฟังมารก็ หยุดที่จะฟังเสียงนกกาลเวกเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็ ส่วนพุทธคุณนั้นนะฮะ พุทธคุณก็คงจะออกไปทาง เมตตาเนาะ ถ้าลงในมนต์กาลเวกเนี่ย พุทธคุณก็น่าจะออกไปทางเมตตามหานิยมนะฮะเมตตามหานิยมณจังงังอะไรประมาณนั้น นะฮะในส่วนของ พุทธคุณนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่อะไรนะ ใช้เสียง เหมาะที่จะผู้ใช้เสียง วงการบันเทิงดารานักร้องอะไรเงี้ยร้องใช้เสียง เสียงสะกดคนฟังนักพากย์ โฆษกนักพูดนักบรรยาย ถึงแม้แต่กระทั่งพ่อค้าแม่ขายนะฮะค้าขายทั้งตลาดนัด ทั่วไปหรือค้าขายออนไลน์นะฮะเมื่อคนได้ฟังเสียงของผู้ที่บูชา นางพญาพญากาลเวกนี้แล้วก็จะเหมือนต้องมนต์สะกด นะ <laughs> น่าจะประมาณนั้นเนาะผมก็จับพลังพระไม่เป็น <laughs> แต่ก็พูดไปตามเขาเรียกนะ พูดไปตาม ที่ตามข้อมูลนะฮะที่ ได้อ่านมานะครับ ก็ น่าจะออกแนวนั้นแหละฮะแนว หน้าจังงังแนวเมตตาแนว เมตตา มหาลาภอะไรประมาณนั้นนะฮะของพุทธคุณของพระรุ่นนี้นะฮะ ใต้ฐานก็จะเขียนว่าหลวงปู่หมุนไว้ด้วยนะฮะใต้ฐานเนี่ย จะเขียนว่าหลวงปู่หมุนไว้ด้วยนะฮะก็คือ แต่ว่านะเป็นของหลวงพ่อสมรหลวงปู่สมรเสกนะฮะหลวงปู่สมร เสกนะเพราะหลวงปู่สมรต้องใช้เวลาร่ำเรียนฝึกกรรมฐาน ตั้ง80 ปี <laughs> ต้องรอคอยถึง80 ปีถึงจะได้ใช้ ปลูกเสกมนต์ ได้ใช้ มนต์พญากาลเวกในการปลูกเสกครั้งนี้นะต้องรอถึง80 ปีนะฮะ ก็ นี่นะฮะ ส่วนราคานะครับ ราคาก็ จะอยู่ที่ประมาณ หลักร้อยนะฮะออกจากวัดก็อย่างเนี้ยเป็นเนื้อล่างๆไม่ได้ฝังตะกรุดนะฮะไม่ได้ฝังตะกรุด ทองคำไม่ได้อะไรนี่คือเนื้อล่างสุดเลยนะฮะ ราคาก็อยู่ประมาณออกจากวัดก็199ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ราคาไปเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ราคาอยู่หลักร้อยนะฮะ100 200นะฮะ100 200เต็มที่ก็300แหละไม่เกินนี้หรอกเผลอๆให้กันฟรี <laughs> เผลอๆ100เผลอๆให้กันฟรีนะฮะ ก็ราคาก็หลักร้อยนะฮะถ้าใครชอบเรื่องของ พระใหม่นะแต่พระใหม่ที่มีที่ไปที่มานะฮะ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ เช่าบูชาก็ไม่แพงนะแต่ก็เป็นพระใหม่นะสำหรับใครที่ชอบพระใหม่อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่น่าสนใจนะฮะ ในสายในส่วนของที่มันที่เด่นในเรื่องของ เมตตานะฮะเรียกโชคเรียกลาภนะฮะเสียงก้องกังวานเหมือนนกพญากาละเวก ว่ากันอย่างนั้นชื่อเสียงกังวานพูดอะไรออกไป สะกดคนฟังอะไรประมาณนั้น นะครับก็น่าจะออกแนวๆนั้นเนาะสำหรับ ใครที่ต้องการ วัตถุมงคลนะที่ส่งเสริมเรื่อง เขาเรียกอะไรการเจรจา เนี่ยการเจรจาค้าขายนะฮะ การเจรจาค้าขายเกี่ยวกับการพูดการเจรจาก็ลอง บูชารุ่นนี้นะฮะดูนะฮะเผื่อจะอะไรนะเผื่อจะดีขึ้นเผื่อจะทำให้เราแบบ ทำมาค้าคล่องขึ้นนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็โอเคนะครับสำหรับรายการ ไร้สาระนะฮะก็มีเรื่องมาโม้ ให้ฟังกัน เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็น แรงใจเล็กๆน้อยๆนะฮะในการทำคลิปนะฮะ กันต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะคลิปนี้ก็ขอจบกับ พระนางพญานะฮะหลวงปู่หมุนนะพญาเพชรน้ำหนึ่งนะครับ ก็ ขอจบรายการ เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะนำพระอะไรมาให้ชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ